และนี่คือ MG Cyberster รถต้นแบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก MG ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัชรวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน และกล่าวถึงความพิเศษของ MG ที่จะเกิดขึ้นในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณธนากรเสรีบุรี คุณนพดลเชลวนนท์คุณจางไห่โปท่านแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บูธรถยนต์ MG ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย กำลังก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลก ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ แกนหลักด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือเรื่องของ connectivity สอง คือเรื่องของ autonomous สาม sharing economy และ สี่ นะครับ electric vehicle MG นะครับมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ริเริ่ม แนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ และสนับสนุนประเทศไทยให้เป็นประเทศชั้นนำในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลก วันนี้นะครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยได้ก้าวมาไกลอย่างที่เราตั้งใจไว้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่ยอมรับ และมียอดจำหน่ายที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันสิบแปด นะครับ เราได้นำรถต้นแบบ MG Emotion มาที่งาน Motor Expo แห่งนี้นะครับ นั่นก็เป็นปีแรก เพื่อจะตอกย้ำว่าเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นผู้บุกเบิกยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ จากศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลาไม่ถึง สาม วินาที เรียกว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีความแรงอย่างมากเลย ผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่านะครับ หรือเป็นรถที่จะเข้าสู่สายการผลิต และแน่นอนที่สุดครับ เราหวังว่าเราจะได้มีเวอร์ชั่นของประเทศไทยอีกด้วย ซึ่งเราคาดว่าจะสามารถแนะนำรถยนต์รุ่นนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือภายในอีก สอง ปีนี้เอง และเพื่อเปิดโอกาสนะครับให้กับผู้บริโภคคนไทยนะครับ ได้เป็นเจ้าของภายใต้ชื่อ MG Cyberster Prestige Reservation โดยเราจะเปิดให้ลูกค้านะครับ ที่สนใจเนี่ยจองสิทธิ์ครับ สิทธิ์จะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคือ Silver ห้าพัน บาท ประเภทที่สอง Gold หนึ่งหมื่น บาท เงินจองสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ จะมีมูลค่าเป็น สิบ เท่า เมื่อรถยนต์รุ่นนี้นะเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ผมขอเรียนให้ทราบว่า หนึ่งท่านมีหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นครับ เราจะเปิดตัวเปิดจองรับรถรุ่นนี้นะครับ ในงาน Motor Expo แห่งนี้เป็นต้นไป จนถึงเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง หรือในช่วงของ Motor Show สองพันยี่สิบสอง ครับ เราเปิดช่องทางเดียวนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mg cars ดอท คอม เท่านั้นนะครับสำหรับผู้จองสิทธิ์นะครับ ในงานระหว่างงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ เราจะให้ท่านนะครับมาชมรถอย่างใกล้ชิดในแบบ Exclusive ผมต้องขอขอบคุณนะครับ คนไทยทุกคนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจแบรนด์รถยนต์ MG โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของเรา และในวันนี้นะครับ เรามีความยินดีนะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับ ผู้บริหารหนุ่มนะครับ จากทาง อี วี Me Plus คุณสุวิชาสุขใจ ซี อี โอ แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการด้วยนะครับ พร้อมกับคุณพีระนะครับ Chief Strategy Officer ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า อี วี มี เป็นผู้ให้บริการ รถพลังงานไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ ให้เช่ารถ ev ผ่านแอปพลิเคชัน อี วี มี